สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ วันนี้ร่างจะแหลกสลายกลายเป็น ผุยผงนะฮะ คือตอนเช้าไปแข่งแน่นอนไปแข่งแวนมานะ แล้วก็ตอนเย็นนะครับ ตอนกลางคืนก็แข่ง อ่า เอ่อเอ่อเอ่อ Marvel Snap นะครับ กฎพิเศษของคุณพ่อได้เป็นกฎคือตัวละครในการ์ดต้องมีผมนั่นเองนะฮะ ทุกใบจะต้องมีผมอยู่บนหัวนะฮะ ห้ามห้ามหัวล้าน ห้ามเป็นสัตว์นะฮะ ต้องเป็นผมเท่านั้น วันนี้เจอคุณพ่อเจอกับคุณ Znoxcary นะครับ ก็เดี๋ยวคุณพ่อจะแปะลิงก์ช่องของ พี่เขาไว้นะครับ ก็ ไว้ไปติดตามชมได้เนาะเขาเขาทำคอนเทนต์ Marvel เยอะก็ Marvel Snap เกม Marvel หลายๆเกมนะครับ ติดตามชมได้นะฮะ วันนี้อ้องมากบอกเลย คือ ไม่ไหวแล้ว ร่างกายคุณพ่อไม่ไหวแล้ว ถ้าถ้าถ้าแพ้ก็คือไม่แปลกใจนะ คือ deck ก็ไม่ได้เล่น deck ที่หวือหวาอะไรเนาะก็เน้นง่ายๆนะ คุณพ่อวันนี้เพราะว่าเหนื่อยมากเนาะ ก็เลยเป็นเน้นเป็นบิชอปเป็นพวกเอลซ่าเล่นกับคิตตี้กับโฟกแล้วก็กึ่งกึ่งเบลส์นะฮะ แล้วก็มีบูมาเวลมา buff พลังอีกทีหนึ่ง ก็ ไม่รู้ว่าจะไหวขนาดไหนแต่ก็มา เออไม่รู้ไหวขนาดไหนแต่ก็เต็มทรีนะฮะ เต็มทรี จัดเต็มทรีเหมือนเดิมนะฮะ โอเค ตึ๊ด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  อ่ะ ไม่รู้จะไหวขนาดไหนนะ เพราะว่า deck นี้มันไม่ค่อยมีตัวตัวแกล้ง เพราะว่าไอ้ตัวแกล้งอ่ะมันไม่มีผม <laughs> เอาจริงๆนะตัวแกล้งมันไม่มีผม เพราะฉะนั้น อ่ามันเลยเล่นค่อนข้าง มันก็เลยแบบของกันอ่ะไม่ค่อยเยอะ ต้องบอกว่าของกันไม่ค่อยเยอะก็ไม่ได้ต้องบอกว่าของแกล้งมันไม่เยอะเลย ไม่ค่อยใส่ของกันเข้าไปในนั้นนั่นเองเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะเอาฟอลคอนยก ยกโฟก ขึ้น แล้วก็ยก อ่าไนท์คอลเลอร์ขึ้นนะฮะ แล้วเราก็จะลงใหม่ใน turn หกอีกทีหนึ่ง ไม่ได้ใส่บีสนะ เพราะบีสมัน มันไม่ใช่ เออมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ไอ้นี่เนาะ อืม แล้วก็ยกโฟก อืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพราะฉะนั้นนี่ต้องมาตรงนี้แล้วก็ไอ้นี่มา แล้วก็ได้ buff และยกขึ้นหมด คุณพ่อตอนนี้กลัวอย่างเดียวคือกลัวโดนปาด ปาดหมดไม่สนลูกใครก็จะ ตรึงๆหน่อยนะฮะ โดนปาดก็จะเล่นไม่ค่อยได้นะ อ่ะ เป็นสองเต็มบอร์ดพอดี แล้วก็มีก้อนหินโง่มา แล้วก็ฟอลคอนได้ buff ได้ buff เปล่าวะต้องได้สิ อ้าวไม่ได้ โอ้แย่แร้ฟอลคอนไม่ได้ buff โอ้แย่แร้ โอ้ my god โอ้ my god my god อ่ากลางเขาจะ บวกได้อีกจากเขามีคิตตี้ไปเมื่อกี้คุณพ่อจำไม่ได้ แต่กลางเขาน่าจะใหญ่กว่าเราเนาะสิบสอง สิบสองบวกอีกสาม อ่าสิบสองสิบสี่สิบสี่บวกอีกสาม เป็นสิบเจ็ดสิบเจ็ดโอเคไม่ไม่ไม่เสี่ยงแล้วกันเนาะ อืมแต่ อู้ไม่เสี่ยงมันก็ไม่ได้อะ แล้วก็ต้องเสี่ยงแล้วแหละขนาดมาขนาดนี้แหละ มันไม่เสี่ยงไม่ได้เนาะเพราะว่าถ้าไม่เสี่ยงอะคิตตี้จะไม่ได้ buff อืม โอเค ไม่รู้ไหวไหมเนาะ deck ก็น่าจะคล้ายๆกันนะเพราะว่าตัวมีผมอะมันมีอยู่แค่นี้ไงโอเคเขายอมแพ้ไปนะฮะ ตัวมีผมมันมีอยู่แค่นี้ไง มันเลยแบบ เอายังไงดี ก็โครง deck ของคุณพ่อนะก็จะมีคิตตี้มีโฟกนะฮะมีไนท์คอลเลอร์แองเจลิก้า อ่า เอลซ่า มิสเตอร์ซินเนสเตอร์นะครับฟอลคอนเอ็มโมเบียสบิชอป กัปตัน Marvel บลู Marvel แล้วก็ อ่า อเมริกาชาเวส โอเค โอเค โอเคนะฮะ เรายิงมิสเตอร์ซินเนสเตอร์ได้ เพราะฉะนั้นรออะไรก็จะกลายเป็นมิสเตอร์ซินเนสเตอร์สี่ นั่นเอง ก็ก็เอาโครงของ deck deck ปั๊มพลังมาเล่น แล้วก็ deck บึ้มบึ้มเนี่ยก็จะไม่มีเพราะว่าบึ้มมันพวกบึ้มบอร์ดมันจะไม่มีผม <laughs> คาเนตงี้ไม่มีผมเวนอมงี้ไม่มีผมเดดล็อกงี้ไม่มีผมนะก็จะมีแค่คิวมองเกอร์ยอดนักปราชญ์คนเดียวที่มีผมนะครับ อ่ะคล้ายๆกัน deck deck น่าจะคล้ายๆกันเพราะว่าตัวที่มีผมแล้วเก่งๆก็มีประมาณนี้แหละ น่าจะไม่เยอะ ก็ต่างกันตรงที่คุณพ่อเพิ่มเพิ่มโค้งโครงเบลส์มาเนาะเพิ่มโครงยกมา ฮึม อือฮึ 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 แล้วเราก็ลงฟอลคอนและยกแต่ดูก่อนว่าว่าอะไรมาแต่น่าจะลงฟอลคอนและยก อาจจะลงแองเจลิก้าแล้วก็ฟอลคอนแล้วก็ยกเนาะ แล้วก็ตัว buff อะมันใส่ เอ่อมันใส่ไอ้นี่ไม่ได้ด้วยไง มันใส่กลับไม่ได้กัปตันไม่ได้ไงเออไม่ใช่กัปตันมันใส่เซเลโบรไม่ได้ไง เพราะเซเลโบรมันไม่ มันไม่มีไอ้นี่ไง อือฮึแล้วก็ลูกเขตก็ใส่ไม่ได้นะลูกเขตไม่มีผมนะฮะ <laughs> อ่าคาซาตอนแรกคุณพ่อก็จะใส่นะ คุณพ่อไม่ได้ใส่เพราะว่า คุณพ่อถอดเอาตัวเล็กออกซะเยอะ กลายเป็นไม่ค่อยมีตัวเล็กเหลือ อือฮึ ในกรณีนี้ถ้าให้คุ้มต้องเป็นอย่างนี้ หรือเปล่า อืม อืม บู Marvel อีกทีหนึ่ง กลางใหญ่มาก กลางซ้าย กลางใหญ่ ซ้ายก็ใหญ่ โอเค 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 อือฮึ ถ้าอย่างนั้นสุดท้ายก็ต้องลงเป็นอเมริกาขวาได้อย่างเดียวนะ แล้วก็เขาคงไม่ยุ่งกับซ้าย มั้ง มั้งนะ มั้งนะ ไม่ยุ่งกับซ้ายมั้งนะ กัปตันเราน่าจะบินได้ น่าจะบินไปไกลๆได้ สักเลนหนึ่ง บินไปเลนไหนก็ได้อะถ้าเขาไม่ลงซ้ายอ่ะ เพราะกลาง โอ้แต่กลางเขาก็จะได้บวกแต่ว่า โอ้กลางกลางแพ้ ก็ต้องไปลุ้นซ้ายกับขวา อืม ลุ้นได้แค่นี้เนาะ ได้ลุ้น อ่า ยังไม่อยากยอมแพ้นะ เพราะว่าได้ลุ้นนะครับ ตานี้ได้ลุ้นอยู่ เอายังไงดี คือแบบดีนะที่เป็น quest เนี้ย เป็น peak เนี้ย เป็น เป็น เป็นกฎเนี้ย เพราะว่า deck มันเล่นง่าย คือแบบถ้าเล่น deck ยากนี่ตอนนี้สมองคงระเบิดอะบึ้มบึ้ม เลือดสาดเต็มบ้านนะ ว่าแบบโอ้เกิน เครียดนะ โอเคเขาเล่นซ้ายอ๋อใหญ่กว่าเรา เอื้อ โอเคใส่อเมริกาเหมือนกัน แต่ของ buff เราไม่มีเลย <laughs> ของ buff เราไปไหนหมดเนี่ย โอ้ตายแล้ว ทั้ง ทั้งเอลซ่าก็ไม่มาอ๋อมาแล้ว บ่นทีเดียวก็มาเลยนะฮะ Strange Academy โอเค อือฮึ อือฮึโครงคล้ายกันเลย คล้ายกันแบบคล้ายมาก อือฮึ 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 แล้วก็จะลงเป็นบีชอปแล้วก็ลงฟอลคอนกับ อ่า คิตตี้ เหรอ เดี๋ยวดูก่อน ขอดูมือก่อน Shadowland อือฮึ โอเค ก็ต้องลงเป็นบีชอปแหละ แล้วค่อยลงเป็นมิสเตอร์ซินเนเตอร์หรอ ไม่ได้ดิ เอลซ่ามาแล้วเหมือนกัน แต่เขาได้แองเจลิก้าด้วย โอ้ว้าว โอ้ว้าว แล้วเขามีคิตตี้เหมือนเราด้วยไง อืม ยากตรงนี้ อือฮึ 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 และยก ยกนินจาขึ้นมือ คิตตี้เขาได้ buff แล้ว เรายังคิตตี้ไม่ได้ buff เลย เดสเลอร์ อือฮึ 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 อ๋อแต่ของเขาโดน move ออก อืม โฟกมาแล้ว เออยังไงดี ถ้า turn นี้เราลงไอ้นี่ไป เพราะยังไงมันก็โดดออกขวาออกซ้ายหมดแน่ แล้ว turn หน้าเราค่อยลงโฟกกับคิตตี้ โอเค กลางเขาจะไปซ้ายเนาะการันตี แล้วก็ซ้ายอาจจะซ้ายอยู่ที่เดิม แต่กลางจะไปซ้ายเนาะ โอเค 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 เราจะไปมั่วซั่วมาก มั่วถั่วแบบสุดๆนะฮะ อ่ะ เขาไปได้แค่สองตัว สิบสอง สิบสี่ เราเก้าขวา ขวาเราชนะแต่ไม่ร้อยเนาะ ชนะแบบ ชนะนะชนะเฉยๆอ่ะ อืม Snap อ่าฮะ ถ้ากลางเขาเต็มเขาจะได้บวกอีกสองเป็น อ๋อ แต่กลาง บวกสี่จะเป็นสิบห้า อือฮึ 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 เขาน่าจะลง เขาน่าจะลงบู Marvel และ buff เป็นสิบสี่ เพราะฉะนั้นเราต้องให้ซ้ายเยอะ ซ้ายใหญ่ ถ้าจะให้ซ้ายใหญ่ เราก็จะมีตัวเลือกอยู่แค่นี้ อืม อืม สิบห้าเท่า คิตตี้ มันสิบโห ใหญ่เกิน อ่ะ แล้วโฟกยิง แล้วก็เอลซ่ายิงอีกรอบหนึ่ง เก้า โอเค โอ้ย ไม่โอเค กลางแพ้ แพ้กลาง โอ้ หืม spam board ไม่ทันนะ เพราะเราไม่ได้ใส่ตัวเล็กเยอะเนาะ โอเค โฟกมา คิตตี้มา ลาฟ โอเค ก็อย่างนี้เล่นเล่นยกได้สบาย แต่เอลซ่า เอ้ย แต่อันนี้ไม่มา แต่เอลซ่าไม่มา ออนสล็อต อือฮึ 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 เราได้ เราได้ซ้ายแน่ๆ วายดินนาม โอเค อ่ะ แล้วยกขึ้นมาใหม่ ได้สุนจี้และยก สุนจี้แล้วก็ยกขึ้น แล้วเราค่อยไปเล่นแองเจลิก้าอีกรอบหนึ่ง อืม ชาเวส โอเค ไม่แย่ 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 เพราะฟอกเราได้ยิงอีกรอบหนึ่งไง โอ้ โมเบียส แย่ละ คราวนี้แย่ละ อือฮึ อือฮึ งั้นเราไม่ไปยุ่งซ้ายเนาะ ยุ่งซ้ายไม่ได้ โอ้ ค้าง ทำไมโทรศัพท์ค้าง โอ้ย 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 กระตุกเกิน เกิดอะไรขึ้น เพราะเสียบชาร์จแบตอยู่แล้ว ทำไมกระตุกจัง อ่ะ โอ้ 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 โอเค หาย หายยัง หายแล้ว โอเค อ่าฮะ อือฮึ เอลซ่าไม่มาเลยอะ ของไม่มาเลยอะ ของเราไม่มาเลยอะ อืม อืมฮึ โอ้ เอลซ่ามาป่านนี้เนาะ โห เจ๊ เจ๊คะ เจ๊มาป่านนี้เหรอคะเจ๊ เจ๊มาป่านนี้ โอ้ เขาได้บู Marvel ด้วย โห ตายแล้ว ตายแล้ว เขาได้บู Marvel ถ้าเราบู Marvel ไม่ขึ้นน่ะ มีโอกาสแพ้แบบโคตรสูงเนาะ แล้วมันไม่ขึ้นแน่ๆอยู่แล้ว อ่ะ เขายอมแพ้เฉยเลย โอเค น่าจะไม่มีตัวเล่นเนาะ หรืออาจจะต้องแบบเป็นตัวอย่างกระลอกที่มันต้องสแปมบอร์ดเนาะ เลยต้องยอมแพ้ แต่มันสูงแล้วคุณพ่อตอนนี้ชนะติดหลังแล้วนะฮะ ถอยหลังยากแล้วถ้าเขา Snap มา เราจะถอยหลังยากมากๆ กระรอก กระรอกกระแตกระต่าย Dark Dimension แล้วก็เอาบิชอปไปลงซ้ายเลย เพราะว่าเขาน่าจะไม่ได้ใส่พวกกอบลิน พวกกอบลินน่ะ มัน <laughs> มัน มันหัวล้าน <laughs> โอเค บิชอปมาได้ Expansion โอเค เดี๋ยวค่อยไปเล่นแองเจลิก้าขวาเนาะ เล่นกับพวก Night Caller เล่นกับพวกไอ้นี่เอา อือฮึ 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 เอายังไงดี เออ คิตตี้เขาขึ้นแล้วว่ะ คิตตี้เลยไม่มาเลยอะ สุ่มได้อะไร อู้ไวควีน ไอ้ยะ เอ้ย ไอ้ยะ ทำไมเป็นแบบนี้ เป็นซะแบบนี้ โอเค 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 อ่ะ เดสเลอร์ โอ้ เอลซ่าเขามาแล้วว่ะ บัฟตามไม่ทันเลย ตามยากเลย อือฮึ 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 คิตตี้เราแค่หนึ่งเอง โห แล้วฟอลคอนมา มาป่านนี้ อ่ะ มานี่ มานี่ อืม ฟอลคอนใช้ไม่ได้ เหลือห้าก็ได้แค่นี้เนาะ อืม ได้แค่นี้ อ่ะ กลางเราน่าจะชนะเนาะ แล้วก็ลุ้นซ้าย ซ้ายเป็นทาซาน โอเค ชนะอยู่ โอเค สวย เอ้า อีก turn หนึ่ง แย่แล้ว แย่แล้วสมองเรา เฮ้ยที่บอกนะพังนะวันนี้คุณพ่อ โอ้ย ไม่ไหว อือฮึ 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 ให้ขวามันเยอะ แล้วก็ไป ฟอลคอนก็ไม่ได้อีก อืม อ่า ดูผิด นึกว่า turn หกแล้ว แย่แล้ว แต่ว่า ลงได้แค่สองตัวเองเนาะ ก็ต้องลุ้นเสี่ยงดวงแล้วแหละ มันไม่มี มันไม่มีถอยหลังแล้วอะ โอเค เอายังไงดีนะ ฝั่งตรงข้ามจะเอายังไงนะ เพราะว่าก็ เดิมพันสูงนะฮะ บอร์ดก็ห้าสิบห้าสิบเนาะ ไม่ ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกันขนาดนั้น ลงสองตัว น่าจะบู Marvel หนึ่งตัวแน่ๆ อยู่ที่ว่าอีกตัวหนึ่งอะไร อ่ะ บู Marvel แน่ๆอยู่แล้ว อือฮึ โอเค โดดไปเลยจ้า โอเค คิดถูกที่ใส่ แคปมานะ โอเค ทั้งสองคนตอนนี้ถ้าใคร snap ก็จะ พันชนะติดหลังทั้งคู่นะฮะ ก็จะถอยไม่ได้แล้วทั้งคู่นะครับ เพราะว่า เดินมันสูง เหลือคนละสี่คิ้วเท่ากันเลย มา อาคารแบ็กสเตอร์ อาคารแบ็กสเตอร์ แล้วมิสเตอร์เซเนสเตอร์เรามาแล้วไง มาพร้อมโฟกด้วยไง มันจะเป็นซินเนสเตอร์สี่ไง ลูวาลูมา โมเบียส แต่ยังไงก็ต้องลงซินเนสเตอร์นะ ไม่ก็อาจจะถ้า ซินเนสเตอร์แหละ ไม่ต้องคิดเลย no คิด no สมอง โอเค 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 อ่าฮะ เราได้ซินเนสเตอร์ที่ใหญ่กว่านะฮะ โอเค ต่อไปก็จะเป็น อู้คามาทัช อืม อืม โอเค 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 เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาซินเนสเตอร์ลงคามาทัชได้ ถ้า ถ้าคิตตี้มา มันจะใหญ่มาก เพราะว่ามันจะเป็นสี่ turn สี่หรือ turn ห้าอย่างเงี้ย โฟกยิงคู่เลย แล้วฟอเดินออกไปเราเอาฟอลคอนกับเอลซ่าลงเลย อืม ฟอลคอนลงขวา เอลซ่าลงขวา แล้วก็เผื่อโฟกมาแค่นั้นเอง ถ้า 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 ถ้าไอ้นี่ไม่มาก็จะเอาเป็น ยิงใส่กัปตันนะ โอเค Nice Caller มา ยกเลย ยกโฟกเลย แล้วยิง ยิงแบบตรึงๆ อย่างที่บอกว่าเขาไม่ให้ใส่สัตว์เลี้ยง ไม่ให้ใส่สัตว์เนาะ แสดงว่าทั้งคู่จะไม่มีคอสโม <laughs> และอีกอย่างหนึ่งคือว่องหัวล้านนะฮะ เพราะฉะนั้นว่องมันจะ โดดไม่ได้นั่นเองนะฮะ ไม่ใช่สิ มันจะใส่ว่องไม่ได้เพราะว่องหัวล้านเนาะ มันก็เลยทำท่า ท่าว่องไม่ได้ด้วยไง ท่าหมา ท่าว่อง ท่าอะไรพวกนี้ใช้ไม่ได้สักท่า คิตตี้ ไนท์คอลเลอร์ คิตตี้มาไหม คิตตี้มา คิตตี้สวยๆ เออ ได้นะ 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 ได้ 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 ได้เลยนะ ได้เลยนะ ไปเลยนะ น่าจะได้นะ คุณพ่อ Snap เลย Snap เลย ค่อนข้างคุ้มที่จะเล่น มากๆ เพราะมีอยู่อย่างเดียวที่จะทำให้คุณพ่อแพ้ได้คือโดนปาดหมดไม่สนลูกใคร อันเนี้ยตาย ตายยั่งหมา <laughs> บอกเลยว่าไม่รอด เค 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 ยิงยิงปังปัง ปังปัง เค เค เจ็ด สวย ยิง สวย สวย สวยหมด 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 สวย สวยจริง สวย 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 เค เค ปาดหมดไม่สนลูกใคร สวย สวยจริง สวย อันนี้สวยมาก อืม บอกแล้วถ้าจะแพ้ได้คืออย่างเดียวตอนนี้คือโดน โดนยิงจากชางฉี แต่มันยิงไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ถึงเก้า ไหวไหมเนี่ย นี่ใจจะหลุดออกมาจากข้างนอกแล้วเนี่ย หัวใจจะหลุดออกมาแล้วนะ ขวาชนะ ซ้าย ชางฉีจะบอกถ้า โอเค บู Marvel โอเค ยังใหญ่อยู่ โอเค โอเค ขอบคุณมากนะฮะ คุณ อ่า Znoxcary เนาะ ก็อย่างที่คุณพ่อบอกไปติดตามชมช่องของคุณซีน็อกได้นะครับ ที่ลิงก์เดี๋ยวคุณพ่อจะแปะไว้ใน description เนาะ หรือ ในแอดอ่ะ มันเป็นแอดซีน็อก อ่า Znoxcary หนึ่งเก้าเก้าป่ะ หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ก็คุณพ่อจะแปะไว้ให้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะฮะ สนุกมากๆ เครียดเหมือนเดิม กดดันมากๆนะครับ ก็ตามช่องของคุณซีน็อกด้วยนะฮะ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ